สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แม่บ้านNo.1นะคะ <laughs> แม่บ้านNo.1เด้อเป็นช่องน้องใหม่นะอาจจะกึกกึกกักกักกันไปบ้างนะคะฝากติดตามรับชมผลงานด้วยเด้อ <coughs> ขออภัยฮะไว้ไอนิดหน่อย แล้ว มาเริ่มกันที่ทุน200บาทเนี่ยกับเกมใหม่ค่าย PG เป็นเกมสวนสนุกรถไฟเหาะอะไรสักอย่างหนึ่งนะภาพสวยดีนะคะแบบ ภาพแบบ มุ้งมิ้งอะพาสเทลพาสเทลหน่อยเนาะ นะคะ มาแบบครั้งแรกอันนี้ครั้งแรกเพราะว่าเกมใหม่มาก bet 3ทุน200นะฮะ auto ไปเลย10ครั้งแบบยังไม่เทอร์โบเด้อ แบบยังไม่เทอร์โบเด้อท่านผู้ชม สมานไม่เอ่ยทุน200บาทนะคะ คืออะไรบ้างเนี่ย เอา อยู่ดีๆกับ big win เลยเอานี่ยังล่ะปะนี่ ข่อยขึ้นมางงเลยท่านผู้ชม มันจะมีอันนี้คือ scatter แล้ว scatter ต้องกี่ตัวคิดว่าน่าจะ3ไหมเพราะว่าตารางมันน้อยนะฮะ น่าจะ scatter 3ตัว แล้วก็อาจจะมี Y ใช่ไหม มีตัวอะไรบ้างก็ไม่รู้แต่ตอนนี้เงียบไปแล้วนะฮะไม่มีอะไรแตกเลย ตัวคูณก็น่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ น่าจะไม่มีการซื้อฟีเจอร์หรือเปล่า โอ้ต้อง4ตัวเลยเหรอต้อง scatter 4ตัวเลยโอ้ยเอาได้เฉยท่านผู้ชมครั้งแรกเลยนะฮะมาเล่นครั้งแรกก็เข้าฟรีครั้งแรกเลยเว้ย10ครั้งฮะ10ครั้งตัวคูณน่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ10ครั้งค่ะ เข้าฟรีเกมใหม่นะเกมรถไฟเหาะเด้อ เกมสวนสนุกต่างๆนะ โอ้อันนี้ไม่ตูเป็นวายท่านผู้ชมอันนี้เป็นวายนะฮะวายค้างพร้อมเวลาเข้าฟรีอุ้ยสุดยอด สุดยอดไปเลยวายค้างด้วยนะฮะ ทำเป็นเล่นไปเกมนี้แอบโหดอยู่นะหน้าตาจะดูแบ๊วๆนะฮะแต่ก็โหดอยู่นะ นะ นี่ เอาอีกดู ไม่ฟรีในฟรีไปเลยล่ะ เฮ้ยรางวัลรวมเท่าไหร่105บาทเนี่ยท่านผู้ชม ไปต่อกันที่เอาซัก bet 4บาทไหม เอา bet 4บาทนะคะแล้วก็ auto ไปเลย10ครั้งก่อนอะเทอร์โบด้วย รอบนี้ลองเปิดเทอร์โบดูอุ้ยเอาเข้าฟรีเลยท่านผู้ชม bet 4บาทนะคะปรับ bet ขึ้นมานะเข้าฟรีเฉยเลยนะคะ ปรับ bet แล้วเข้าฟรีเฉยเลยเกมใหม่ซะด้วยนะ เกมใหม่ค่าย PG นะคะพี่ๆขา นี่อ่ะ คูณเข้าไปอ้าววายค้างจ้า นี่เบียด4บาทที่มันสมกับเบียด4บาทหน่อย120ฮะ ได้ big win มา120นะคะ นี่ติดอีก144บาทเกมใหม่ไม่ผิดหวังนะผู้ชมไปลองไปตำกันหรือยังไปตำกันหรือยัง นี่ อุ้ย ได้นิดได้หน่อยก็เอานะสะสมไปเรื่อยๆเด้อ135บาท เกือบพันแล้วท่านผู้ชม405บาทเนี่ยเข้าฟรีเบส4บาทเด้อ เดี๋ยวลองหมดออโต้นี้ก่อนว่าจะได้อะไรไหมนะ เฮ้ยติดวายแบบ วายมาโหดเหมือนกันนะทำเป็นเล่นไปเฮ้ยโอ้โห combo ไหลๆฮะ combo ไหลๆนะฮะ เอา scatter เขาอีกแล้ว scatter เข้าอีกแล้วนะคะเกมใหม่ทำไมมันแจกดีขนาดนี้ เกมใหม่ทำไมมันแจกจังละ นี่วายค้างนะคะแต่ว่าอยู่ห่างไกลเหลือเกิน วายค้างแต่วายอยู่ไกลมากแม่ นี่โหแตกพันแล้วฮะแตกพันแล้วท่านผู้ชมได้ถอนเงินบานแล้ว เฮ้ยอะเกมใหม่นะคะลองเลย roller coaster ไม่ใช่ <laughs> จะมาขนมนะอันนี้ก็จะเป็นรถไฟเหาะสวนสนุกอะไรสักอย่างหนึ่งมิลลิก็ลืมอีกแล้ว หลงนะ มีหลากหลายช่องหลากหลายสไตล์ไปเลือกไปชมกันได้เลยเด้อ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะ อย่าบอกยากเข้าใจไหม วายมาแต่ไม่ติดอะไรเลย ฉันไม่ยอมเปลี่ยน อยากฟังเพลงอะไรขอกันเข้ามาได้เลยนะคะ ลองกลัวเงินหมดเอาสักเบ็ด3ออโต้10ครั้ง จบกันตรงนี้ ดีกว่า อย่ามาแกล้งฝืนทำเป็นเอ้าเข้าฟรีฮะโอ้ยร้องเพลงปุ๊บเข้าฟรีอีกเลย จากกันตรงนี้ แล้วเริ่มใหม่ รักของเรามันไม่เหมือนกัน ลืมทุกสิ่งความรักที่ฉันมีลืมทุกอย่างสิ่งที่ฉันให้กับเธอ ต้อง ยอมรับเสียที จากตรงนี้ ไม่มีเธอ อย่ามาทนมาฝืนกันอีก ไม่ขอได้ยินคำว่าเสียใจ ก็จากกันด้วยดี ดีกว่า ฉันรู้ไม่ได้มีแต่ฉันคนเดียวที่รักเธอ นี่ จักว่าลองผิดลองถูกนะคะแต่อยากจะร้องช่วงท้ายๆไงเผื่อแบบใครอยากฟังนะคะให้มาฟังช่วงท้ายๆถ้าเกิดแบบร้องกลางทางกลัวท่านผู้ชมจะรำคาญ <laughs> ก็เลยมาร้องช่วงท้ายๆนะคะเป็นว่าโหมดออโต้นี้มิลลิ อีกแล้วนะ ดิฉันก็จะไปแล้วนะคะช่องแม่บ้านNo.1เด้อท่านผู้ชมฝากติดตามรับชมผลงานด้วยนะคะช่องแม่บ้านNo.1นะอย่าลืมนะฝากไว้ในอ้อมจิตอ้อมใจด้วยนะคะพี่ๆค่ะไปแล้วค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ